ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤศจิกายน 2566 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันสิ้นเดือนแบบนี้ครับ เตรียมกระสุนกันให้ดีๆแล้วกันนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน 7 คู่ในถ้วยเล็กของยุโรปครับยูโรปาลีก 5 คู่นะครับ แล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอีก 2 คู่นะครับ คู่แรกครับวันนี้ AK10 ครับเปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับ คู่ 2 เป็นบัซคา โทโพล่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมครับ คู่ 3ลิเวอร์พูลครับเต็งแชมป์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของ LASK ลินซ์นะครับแล้วก็ทางด้านของมาร์เซยกับอาแจกครับวันนี้มาตัดกันเองอาแจกจำเป็นต้องมี 3 แต้มจะทำได้หรือไม่นะครับอีกหนึ่งคู่ครับในยูโรป้านะครับฮักเคนครับเจอกับอีกหนึ่งเต็งนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็ทางด้านของยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ2คู่ครับตัวแทนจากอังกฤษนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการเยือนของลีเกียววอร์ซอนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าครับม่วงมหาการวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเก้งนะครับทั้งหมดวันนี้เนี่ย7คู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านไหนนะครับรวมถึงเซียนๆท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจาก 7 คู่ที่หยิบยกกันขึ้นมาหน้าช่องนะครับแล้วก็มีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปใน Line แอดของเรานะครับสนใจจะร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราก็สามารถแอดไลน์ทักทายกันมาได้ที่ Line แอดนะครับ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็มีทั้งกิจกรรมดีๆมากมายนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด VIP ของเรานะครับที่ขึ้นชื่อลือเรื่องเหลือเกินนะครับเข้ากันแบบจังหนับรับตังทุกวันนะครับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็สามารถทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของ AEK เอเธนนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของไบรตัน AEK เอเธนบุกไปเหยียบจมูกถึงถิ่นครับชนะไปได้3-2นะครับผลงานก่อนนะครับเจ้าบ้าน AEK เอเธนชนะมา 2 นัดติดนะครับส่งตรงมาจากกรีซลีกกรีซเนี่ยชนะมา 2 นัดเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนชนะได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นนะครับในบ้านเนี่ยเปิดบ้านชนะลาเมียไป 3-0 เลยนะครับในยูโรป้านะครับที่ผ่านมาก็ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้มา 2 นัดติดแล้วนะครับในยูโรป้าของ AEK เอเธนนะครับสถิติ 20 นัด ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 ครับแฮนดิแคปเปิดมา 20 นัดทำเงินไป 7 ครับแพ้ถึง 13 นะครับสกอร์สูง 11 สกอร์ต่ำ 9 นัดหน้า AEK เอเธนต้องเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็เป็นทีมเยือนด้วยทางด้านของไบรตันบ้างนะครับช่วงหลังเนี่ยแพ้ยากนะครับแต่หนักไปทางด้านเสมอแต่นัดล่าสุดเอาตัวรอดไปได้นะครับไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะมาได้ 3-2 ก่อนหน้านั้นเสมอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ1-1 ฟอร์มค่อนข้างที่จะ drop นะครับแต่ในยูโรป้าเนี่ยชนะมา 2 นัดติดแล้วนะครับชนะอาแจ็กซ์ไปกลับเลยนะครับทางด้านของไบรตันสกอร์ 2-0 ทั้งนั้นสถิติ 20 นัดหลังครับไบรตันชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 6 นะครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 10 นัดครับแพ้ไป 10 นัดสกอร์สูง 13 สกอร์ต่ำ 7 นะครับนัดหน้าเนี่ยไบรตันเปิดบ้านรับมักเซยในนัดสุดท้ายนะครับก็นัดที่เล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยนัดหน้าไปเยือนเชลซีนะครับสำหรับไบรตันสนุกแน่นอนนะครับติดตามกันได้นะครับกลุ่มนี้อยู่ร่วมกลุ่ม B กันนะครับ2ทีมนี้ก็เป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยเป็นจ่าฝูงไบรตันเป็นรองจ่าฝูงนะครับมี 7 คะแนนตามหลังมาร์เซยแค่คะแนนเดียวเท่านั้น AEK เอเธนก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับมี 4 คะแนนนะครับเหลืออีก 2 นัดถ้าชนะ 2 นัดรวดก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบนะครับรวมถึงทางด้านของไบรตันแล้วก็มักเซยด้วยนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของไบรตันครับเปิดต่อมาขาดทีเดียวนะครับไบรตันเปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับน้ำไม่เต็มด้วยนะครับลบ10กว่าสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งน้ำขาวนะครับ2ลูกครึ่งควบ3ด้วยนะครับน้ำขาวราคารองขยับขึ้นนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกคู่นี้แฮนดี้แคปนะครับเจ้าของเนี่ยก็มองไว้ว่าไบรตันมีโอกาสที่จะเก็บ3แต้มได้ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองเห็นเช่นเดียวกับแฮนดี้แคปนะครับให้ต่อที่ไบรตันครับราคาครึ่งลูกครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับอีกหนึ่งตัวแทนจากอังกฤษนะครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับวันนี้ไปเยือนบัชคาโทโพล่านะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับเวสต์แฮมชนะไปได้3-1นะครับแฮนดี้แคปแพงทีเดียว2ลูกครึ่งไม่ผ่านนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับเจ้าบ้านบัชชาโทโพล่านะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนปาร์ติซานเบลเกรดนะครับชนะไปได้ 4-0 ในลีกเซอร์เบียนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ทีมอันดับล่างกว่าอย่างวอโวดีน่านะครับไป2-1ขาบ้านเลยในยูโรป้าทำผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีแค่1คะแนนเท่านั้นเสมอกับโอลิมปิกอส2นัดล่าสุดแพ้นะครับแพ้ไฟบวกถึง 5-0 ในนัดล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านแพ้ไฟบวกไป 3-1 ครับสถิติ 20 นัด ชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 6 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 9 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 10 ครับ สกอร์ต่ำ 10 นะครับ นัดหน้ายูโรป้าครับบัตคาโทโพล่าไปเยือนโอลิมเปียกอสครับ มาดูทางด้านของเวสต์แฮมกันครับ ผลงานดีต่อเนื่องนะครับ ชนะมา 3 นัดติดแล้วนะครับ นัดล่าสุดไปเยือนเบิร์นสลีย์พลิกกลับชนะได้2-1นะครับ ก่อนหน้านั้นชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้าน 3-2 ครับในยูโรป้านัดล่าสุดชนะโอลิมปิกอสไป 1-0 เอาตัวรอดไปได้นะครับ ก่อนหน้านั้นไปเยือนเนี่ยแพ้ไป 2-1 ครับ ที่เหลือก็เก็บคะแนน 3 แต้มได้ต่อเนื่องครับ เพิ่งจะมาสะดุดแพ้นัดเดียวเท่านั้นครับสถิติ 20 นัดเวสต์แฮมครับ ชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ 7 ครับ แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 9 เจ๊าไป 2 แพ้ไป 9 นะครับ สกอร์สูง 15 สกอร์ต่ำ 5 นะครับด้านของเวสต์แฮมนัดหน้าเล่นพรีเมียร์ลีกเจอคริสตัลพาเลซนัดสุดท้ายของยูโรป้ารอบแบ่งกลุ่มนะครับ เจอตัดกับไฟบวกนะครับกลุ่มนี้อยู่ร่วมกลุ่ม A นะครับ ไฟบวกนำเป็นจ่าฝูงคะแนนเท่ากับเวสต์แฮมเข้ารอบเป็นที่แน่นอนเหมือนกันทั้งคู่แล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอทางด้านของโอลิมเปียกอสเลยครับ วันนี้ก็ต้องไปตัดกับไฟบวกอีกนะครับ เวสต์แฮมถ้านัดนี้ชนะนะครับ ก็พลิกกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้นะครับ ถ้าวันนี้ไฟบวกเสมอกับโอลิมเปียกอสนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามทีเดียวสำหรับเวสต์แฮมครับ ราคาวันนี้ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เปิดต่อมาที่ลูกครึ่งควบ2เลยนะครับราคาไหลไปที่ 2 ลูกเต็มน้ำขาวน้ำล้นนะครับลูกครึ่งควบ2เนี่ยน้ำลบ10ครับสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งน้ำลบ10เลยนะครับเวสต์แฮมวันนี้อาจจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า ถ้ามี 3 แต้มก็ถือว่าเป็น 3 แต้มที่สำคัญนะครับนัดสุดท้ายเนี่ยก็เพียงแค่ลุ้นที่จะเป็นจ่าฝูงเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยยังมองว่าเวสต์แฮมน่าจะเน้นสกอร์เน้นผลชนะมากกว่า 3 แต้มมากกว่าที่จะเน้นที่สกอร์นะครับลูกครึ่งควบ2แพงไปครับกับบัสคาโทโพล่าในบ้านนะครับถึงแม้ว่าบอลอาจจะห่างชั้นกันนะครับแต่ในบ้านของบัสคาครับถือว่าดุดันทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่บัสคาโทโพล่าครับราคา 2 ลูกเต็มหรือลูกครึ่งควบ2ครับไปต่อกันที่คู่ต่อไปครับพระเอกของค่ำคืนนี้เลยนะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านรับการเยือนของ LASK ลินนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปเยือนครับชนะได้3-1นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพิ่งจะวนมาเจอกันนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลผลงานนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับแมนซิตี้ไป1-1ครับก่อนหน้านั้นในบ้านเนี่ยถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปถึง 3-0 ครับคมจริงๆนะครับช่วงนี้เนี่ยแต่ในยูโรป้าไปพลาดท่าแพ้ให้กับตูลูสครับ3-2นัดล่าสุดที่เล่นนะครับในบ้านเนี่ยก็ถล่มตูลูสไปถึง 5-1 นะครับ 20 นัดของลิเวอร์พูลครับชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ 2 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 11 เจ้าไป 3 แพ้ไป 6 นะครับช่วงนี้ใครตามลิเวอร์พูลก็ถือว่ายังทำกำไรได้อยู่นะครับสกอร์สูง 15 สกอร์ต่ำ 5 นะครับนัดหน้าเนี่ยลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับฟูลแลมก็ไม่ได้เป็นงานยากอะไรนะครับก็ถือว่าสูสีทีเดียวนะครับในยูโรป้านัดสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นงานยากครับไปเยือนแซงกิลุสนะครับถ้านัดนี้ชนะนัดที่เจอกับแซงกิลุสอาจจะใช้สำรองเลยนะครับเพราะว่ามีศึกแดงเดือดรออยู่นะครับเปิดบ้านรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เล่นยูโรป้านะครับทางด้านของ LASK ลินบ้างนะครับในบ้านถือว่าดุดันแล้วก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดในยูโรป้าเนี่ยชนะยูนิยงแซงกิลุสไป 3-0 เลยนะครับแล้วก็เล่นในลีก 2 นัดที่ผ่านมาเนี่ยในบ้านเนี่ยชนะไปได้ครับแต่เกมเยือนครับไปแพ้เบอร์เวสลินมานะครับ 2-0 สถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 10 เจ้าไป 2 แพ้ไป 7 ครับสกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม LASK ลินต้องเปิดบ้านรับตูลูสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรนะครับ LASK ลินในกลุ่มนี้ที่จะมีผลกับการเข้ารอบนะครับของทีมในกลุ่มนะครับกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่ม E นะครับลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงมี 9 คะแนนถ้านัดนี้ชนะนะครับเข้ารอบเกือบ 100% นะครับ LASK ลินไม่มีโอกาสแล้วนะครับก็มีทางด้านของตูลูสกับยูริยงแซงกิลูสเท่านั้นที่จะมาตัดกันแหละครับเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะลอยลำนะครับถ้าเทียบสถานการณ์กันแล้วนะครับคู่นี้เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดกำแพงมาสูงทีเดียวครับอยู่ที่2ลูกครึ่งเลยนะครับแพงทีเดียวนะครับ2ลูกครึ่งน้ำไม่เต็มด้วยนะครับ 0.98 ราคารอง2ลูกควบเนี่ยอยู่ที่น้ำบวก10เท่านั้นเองนะครับสกอร์สูง3ลูกครึ่งครับน้ำลบ10ก็ค่อนข้างที่จะคล้อยตามระหว่างทางด้านของแฮนดิแคปกับทางด้านของสูงต่ำนะครับต่อค่อนข้างที่เยอะวันนี้แฮนดิแคปก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะยิงกันเยอะทีเดียวนะครับในคู่นี้แต่เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ยน่าจะขาดอยู่นะครับคล้อยตามกันแบบนี้2ลูกครึ่งในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีห่วงอะไรแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูล เข้ารอบแล้วก็ขอถล่มสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้หงแดงเต็มข้อครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของอาแจกครับ3-3นะครับก่อนหน้านั้นเจอกันมาก่อนในฤดูกาลปี 2009 ในยูโรป้าครับบ้านใครบ้านมันครับสกอร์ 2-1 เจอกันมา 4 นัดในอุ่นเครื่องก็เสมอกันไปนะครับแต่ยิงทุกนัดครับสกอร์สูงทั้งนั้นเลยนะครับคู่นี้เนี่ยสนุกแน่นอนนะครับไม่มีใครออมมือใครเปิดเกมใส่กันแน่นอนครับสถิติของมาร์เซยก่อนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยนัดล่าสุดไปเยือนสตราบูครับเสมอไป 1-1 ก่อนหน้านั้นแพ้ลองส์ครับ1-0 ในยูโรป้าชนะ AKA 10 นะครับทั้งไปและกลับสกอร์ห่าง 2 ลูกด้วยนะครับ 2-0 แล้วก็ 3-1 ถือว่ายังมีโอกาสแล้วก็ค่อนข้างที่จะสดใสครับยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับทางด้านของมาร์เซยในกลุ่มนี้นะครับสถิติ 20 นัดหลังครับชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ 6 แฮนดิแคปเปิดไป 19 นัดทำเงินไป 6 ครับเจ้าไป 1 แพ้ไป 12 ยิงก็ในลีกเนี่ยไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปครับแล้วก็หนักไปทางด้านเสมอด้วยซ้ำนะครับสำหรับมาร์เซยสกอร์สูง 10 ครับสกอร์ต่ำ 10 นะครับนัดหน้าโอลิมปิกมาร์เซยไปเยือนไบรตันครับก็เป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่น่าจับตามองนะครับสำหรับกลุ่มนี้มาดูทางด้านของอาแจกอัมสเตอร์ดัมบ้างนะครับหลังจากที่เปลี่ยนโค้ชมานะครับนัดล่าสุดในลีกเนี่ยถล่มวิเทสไป 5-0 เลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนอาเมเล่ซิตี้เสมอ 2-2 ครับในยูโรป้าเนี่ยแพ้ไบรตัน 2-0 นะครับช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็แพ้รวดมีแค่เสมอเท่านั้นสถิติ 20 นัดชนะแค่ 5 ครับเสมอไป 5 แพ้ถึง 10 นัดสำหรับอาแจกครับฤดูกาลนี้หลุดเยอะทีเดียวนะครับเปิดตลาดไป 17 นัดทำเงินไป 5 เจ้าไป 2 แพ้ไป 10 สกอร์สูง 14 ครับสกอร์ต่ำ 6 นะครับนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมเจอ AKA 10 นะครับก็งานหนักต่อเนื่องเลยนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม B ครับมาร์เซยอยู่เป็นจ่าฝูงนะครับทางด้านของอาแจกเนี่ยหมดลุ้นไปแล้วครับมีแค่ 2 คะแนนเท่านั้นยังไม่ชนะใครนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำไม่ถึงน้ำขาวนะครับน้ำอยู่ที่ 0.79 สกอร์สูงเนี่ย3ลูกเต็มนะครับราคารองอยู่ที่ 1 ลูกเต็มครับน้ำเต็มนะครับคู่นี้เนี่ยขยับขึ้นมานะครับสำหรับราคามาร์เซยขยับขึ้นต่อมาจากครึ่งลูกนะครับแฮนดิแคปยังมองว่าเจ้าบ้านยังเหนือกว่านะครับอาจจะช่วงหลังเนี่ยเกมยังไม่ค่อยประติดประต่อกันสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนโค้ชนะครับแต่ก็ยังรั่วอยู่แต่นัดนี้เนี่ยเชื่อว่าครับทางด้านของอาแจกน่าจะเอาอยู่นะครับเล่นเพื่อศักดิ์ศรีแบบนี้ครับก็ต้องเรียกความมั่นใจกันด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมครับราคาครึ่งควบลูกครับไปตอนที่คู่ต่อไปครับอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์ในรายการนี้นะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับไปเยือนทางด้านของฮักเคนนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของเลเวอร์นะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะไป 4-0 เรียกว่าฮักเคนไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยนะครับบุกพักสนามบุกกันหนักเลยนะครับด้านของฮักเคนนะครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องนะครับชนะคองสวิงเกอร์ไปได้ครับ 2-1 ก่อนหน้านั้นเล่นบอลลีกนะครับ ลีกของสวีเดนไปเยือนบอมาปอสคาน่าแพ้ไป 2-1 ในยูโรป้านะครับแพ้ทางด้านของโม 3-1 แล้วก็เกมเยือนแพ้โมถึง 5-1 นะครับฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับฮักเคนในฤดูกาลนี้นะครับสถิติ 20 นัดครับชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 9 นะครับสกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 แฮนดิแคปเปิดไป 18 นัดทำเงินได้แค่ 5 นัดครับแพ้ไปถึง 13 นัดนะครับนัดสุดท้ายเนี่ยฮักเคนไปเยือนคาราบักนะครับในลีกของสวีเดนก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่นแต่บอลถ้วยอย่างเดียวแหละครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นบ้างนะครับสะกดได้คำว่าชนะเท่านั้นนะครับ15 นัดหลังที่ผ่านมานะครับ14 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะเวเดอร์เบรเมนไปถึง 3-0 ก่อนหน้านั้นชนะยูเนียนเบอร์ลินในบ้านเนี่ย 4-0 นะครับชนะคาราบัก 1-0 ชนะฮอฟเฟนไฮม์ 3-2 ครับชนะซานเฮาเซนนะครับโอ้โหเรียกว่าเรียงชนะไปเลยเลยครับสำหรับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเปิดมาสถิติมา 20 นัดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับชนะ 19 นัดเสมอไปแค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกแหละครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินได้ถึง 15 นัดนะครับ เหล่าร้อยหลาก็ตามเลเวอร์มาตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลนะครับก็พาพี่ๆในกลุ่มบวกกันยับทีเดียวสำหรับเลเวอร์คูเซ่นนะครับขวัญใจรถผ้าป่าเลยนะครับสกอร์สูง 19 ครับสกอร์ต่ำแค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับที่ชนะคาราบัก 1-0 นะครับที่เหลือเนี่ยยิงเกิน 2 ลูกทุกนัดนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่นกลุ่มนี้ครับกลุ่ม H นะครับเป็นทางด้านของเลเวอร์ครับเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับมี 12 คะแนนยังไม่แพ้ใครนะครับทางด้านของโมเนี่ยอยู่อันดับที่2นะครับคาราบักอยู่อันดับที่3ฮักเคนยังไม่มีแต้มนะครับแพ้รวด4นัดติดนะครับสำหรับฮักเคนนัดนี้ก็เล่นเจอกับทีมใหญ่แบบนี้นะครับเล่นเต็มที่แน่นอนราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับเปิดราคามาแปลกทีเดียวนะครับต่อถึงแม้ว่าจะต่อค่อนข้างที่จะขาดแล้วก็เยอะนะครับแต่มันไม่ใช่เรียกกันว่าราคามันยังไม่สมน้ำสมเนื้อสักเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดก็ถล่มมันต้องต่อเยอะกว่านี้ครับอันนี้ต่อมาแค่ลูกครึ่งเท่านั้นนะครับน้ำไม่เต็มด้วยนะครับราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยอยู่ที่น้ำบวก10เกือบน้ำขาวเลยทีเดียวนะครับคู่นี้แฮนดี้แคปมองว่าทางด้านของเลเวอร์นะครับอาจจะเล่นแค่เสมอหรือเล่นแค่ชนะนะครับแล้วก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นสำรองลงสนามเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่านัดหน้าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องเจองานที่ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะครับเลเวอร์คูเซ่นนัดหน้าต้องเปิดบ้านรับดอร์ทมุนด์ในบอลลีกนะครับนัดนี้ก็อาจจะต้องเก็บผู้เล่นหลักไว้แหละครับคู่นี้ครับราคาค่อนข้างที่จะแปลกนะครับก็ยังเชื่อว่าครับฮักเคนเน้นชนะก็อาจจะชนะแค่ลูกเดียวครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ฮักเคนครับราคา1ลูกเต็ม1ลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ครับ1ลูกเลเวอร์น่าจะมีครับคู่ต่อไปครับไปกันที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างนะครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของลีเกียวอร์ซอนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเนี่ยลีเกียเนี่ยชนะได้ในบ้านนะครับ3-2มันกันทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ครับเปิดเกมใส่กันแลกหมัดกันยับนะครับมาดูสถิติกันบ้างครับเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าฟอร์มดีฟอร์มหรูต่อเนื่องมา3นัดแล้วนะครับชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ครับนัดล่าสุดเนี่ย 2-1 ก่อนหน้านั้นชนะฟูลแลม 3-1 ครับใน คอนเฟอเรนซ์ลีกก็ชนะอักมาไปนัดล่าสุดครับ2-1นะครับผลงาน 20 นัดหลังครับแอสตันวิลล่าชนะ 14 เสมอ 1 แพ้ 5 ครับแฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 12 ครับแพ้ไป 8 สกอร์สูง 16 สกอร์ต่ำ 4 นะครับในพรีเมียร์ลีกนัดหน้าแอสตันวิลล่าไปเยือนบอร์นมัธนะครับแล้วก็เจอกับแมนซิตี้คอนเฟอเรนซ์ลีกนัดสุดท้ายเนี่ยไปเยือนซดินสกี้โมสตาร์นะครับสำหรับแอสตันวิลล่ามาดูทางด้านของลิเกียวอร์ซอบ้างนะครับเสมอมา 2 นัดแล้วนะครับนัดล่าสุดเสมอกับวอลต้าพอนสแนนไป2-2 ในลีกของโปแลนด์นะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอเลสพอนสแนนในบ้านครับ 0-0 ในคอนเฟอเรนซ์ลีกชนะซดินสกี้โมสตาร์ไป 2-0 นะครับนัดนั้นก็ยังจำกันได้นะครับจังหนับรับตังกันเต็มๆนะครับสถิติ 20 นัดของลิเกียนะครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 5 แฮนดิแคปเปิดไป 12 นัดครับทำเงินไป 10 เจ้าไป 2 แพ้ไป 8 สกอร์สูง 12 ครับสกอร์ต่ำ 8 นะครับด้านของลิเกียนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับต้องเปิดบ้านรับการเยือนของอักมาก็น่าตามทีเดียวนะครับต้องรอดูราคากันอีกนิดนึงคู่นี้เข้ารอบเหมือนกันทั้งคู่แล้วนะครับกอดคอเข้ารอบแล้วแย่งตำแหน่งจ่าฝูงตำแหน่งแชมป์กลุ่มกันเท่านั้นนะครับแอสตันวิลล่าถือว่าได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านนะครับทางด้านของลีเกียวอซอนัดนี้เนี่ยถ้าเก็บได้1แต้มก็ถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็ไปวัดกันที่นัดสุดท้ายว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนะครับคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของแอสตันวิลล่าเปิดต่อมาที่ลูกครึ่งนะครับราคามันค่อนข้างที่จะแพงกำแพงค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะผ่านนะครับสำหรับกำแพงนี้ของแอสตันวิลล่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่ลิเกียวอซอครับราคาลูกครึ่งหรือลูกควบลูกครึ่งครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของม่วงมหาการฟิออเรนติน่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของราซิ่งเก้งนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของเก้งไป 2-2 ครับผลงานของฟิออนะครับก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับวันไหนเนี่ยจะชนะก็ยิงตั้งแต่นาทีแรกๆเลยครับนัดล่าสุดครับฟิออเรนติน่าไปเยือนเอซีมิลานแพ้ไป 1-0 ก่อนหน้านั้นชนะโบโลญญาครับ 2-1 นะครับในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับชนะคูคาลิกิในเกมเยือนนะครับ1-0 แล้วก็ถล่มคูคาลิกิในบ้านเนี่ยถึง 6-0 นะครับสถิติ 20 นัดหลังของฟิออเรนติน่านะครับชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 6 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 เจ้าไป 1 แพ้ไป 11 สกอร์สูง 10 สกอร์ต่ำ 10 ทางด้านของฟิออนัดสุดท้ายเนี่ยไปเยือนเฟเรนวาลอซี่นะครับเป็นทีมนัดเยือนแล้วก็นัดหน้าเล่นบอลลีกนะครับเจอกับซาแลนิตาน่าครับก็น่าตามทีเดียวนะครับสำหรับฟิออมาดูทางด้านของทีมเยือนบ้างครับราซิ่งเก้งฟอร์มล่าสุดนะครับไปเยือนสตองดาร์ลีแอสแพ้ไป 1-0 ก่อนหน้านั้น ชนะ OH ลูเวนนะครับไป 3-1 นะครับใน Conference League เสมอกับเฟเรนวาลอซี่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยันเสมอเฟเรนวาลอซี่ได้ในบ้านครับ 0-0 นะครับโดนใบแดงด้วยนะครับสถิติ 20 นัดของราซิ่งเก้งนะครับชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ 3 แฮนดิแคปเปิดไป 20 นัดทำเงินไป 8 ครับเจ้าไป 3 แพ้ไป 9 สกอร์สูง 9 สกอร์ต่ำ 11 นะครับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเก้งเปิดบ้านรับคูคาลิกิก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะเข้ารอบอยู่ทางด้านของเก้งนะครับกลุ่มนี้กลุ่ม F ครับฟิออเรนติน่านำเป็นจ่าฝูงถ้านัดนี้ชนะนะครับ เข้ารอบทันทีเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะครับไม่ต้องรอทางด้านของเฟเรนวาลอซี่กับเก้งนะครับเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยต้องเจอกันเองนะครับมันต้องมี1คนเลยครับ1ทีมนะครับที่ต้องตกรอบนะครับฟิออเรนติน่าค่อนข้างที่จะลอยลำนะครับแล้วก็ผู้เล่นมาตรฐานทีมค่อนข้างที่จะดีกว่าถึงแม้ว่าเก้งช่วงหลังเนี่ยทำฟอร์มมาดีครับ pressing สูงนะครับแล้วก็แรงเนี่ยไม่วิ่งไม่มีหมดนะครับหลังจากที่ดูมาหลายนัดแล้วครับสำหรับเก้งในลีกเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็เล่นตามได้นะครับเพราะงั้นคู่นี้ครับยังเชื่อว่าม่วงมหาการครับน่าเก็บ3แต้มได้ครับให้ต่อที่ฟิออเรนติน่าครับราคาครึ่งควบลูกครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้7คู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับยูโรปาลีกครับ AEK เอเธนกับไบรตันนะครับคู่นี้ยังมองว่าไบรตันน่าจะเก็บ3แต้มได้นะครับต่อขาดขาดสวยๆแบบนี้ได้เสียครับชอบจริงๆนะครับราคานี้สวยให้ต่อที่ไบรตันครับคู่ต่อไปครับบัซคา โทโพล่าครับกับเวสต์แฮมถึงแม้ว่าเวสต์แฮมจะค่อนข้างที่จะห่างชั้นกับบัสคานะครับแต่เล่นในบ้านบัสคาเนี่ยวิ่งกระจายครับคู่นี้ให้รองที่บัซคา โทโพล่าครับราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ต่อไปครับลิเวอร์พูลกับ LASK ลินครับลิเวอร์พูลชนะ3แต้มเข้ารอบอัตโนมัตินะครับแชมป์กลุ่มด้วยนะครับ แต่ก็น่าจะต้องไว้ลายอยู่แล้วนะครับราคาค่อนข้างที่จะแพง2ลูกครึ่งนะครับคนตามก็น่าจะมีคนหนีก็น่าจะตามนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าวันนี้ลิเวอร์พูลครับ จะผ่านกำแพงนี้ได้หรือไม่2ลูกครึ่งครับยังให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับ คู่ต่อไปครับมาร์เซยกับอาแจกซ์นะครับมาร์เซยชนะเข้ารอบเลยนะครับทางด้านของอาแจกไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่เปิดราคามาเนี่ยมันยังไม่ขาดเท่าที่ควรนะครับถึงแม้ว่ามาร์เซยจะเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของมาร์เซยวันนี้เนี่ยอาจจะพลาดท่าเสมอกับอาแจกซ์ได้มุมเสมอมีเยอะกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่อาแจกซ์ครับราคาครึ่งลูกครับคู่ต่อไปครับฮาเคนกับเลเวอร์คูเซ่นครับราคามันแปลกครับสำหรับคู่นี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดต่อมาแค่ลูกควบลูกครึ่งถึงลูกครึ่งเท่านั้นเองนะครับ บอลมันจะยิงมันต้องต่อเยอะกว่านี้นะครับสำหรับเลเวอร์เนี่ยยิง2ลูก3ลูกมาเรื่อยนะครับแต่นัดนี้มาต่อค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถึงแม้ว่า เป็นทางด้านของเลเวอร์เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเจอฮาเคนเนี่ย3ลูกมันต้องมีแต่นัดนี้มันแปลกครับราคาอยู่ที่ลูกเดียวเท่านั้นให้รองที่ฮักเคนครับอาจจะจบที่เสมอหรือแพ้แค่ลูกเดียวครับ คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่ากับลีเกียวอร์ซอนะครับแอสตันวิลล่าเล่นกับลีเกียเนี่ยมองไว้แล้วนัดนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ บอลลีเกียดูดีกว่าด้วยซ้ำครับทรงดีกว่าด้วยนะครับเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับเหมือนจะแพ้ทางนะครับวันนี้เปิดกำแพงมาสูงที่ลูกครึ่งเลยนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าลิเกียวันนี้ครับไม่น่าจะยอมง่ายๆครับ1ลูกแพ้นี่ก็เกินทนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ให้รองที่ลิเกียวอซอราคาลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายครับม่วงมหาการฟิออเรนติน่ากับเก๊งนะครับถึงแม้ว่า ถ้าจับวัดกันตัวตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีนะครับแต่ทางด้านของฟิออมีทีเด็ดที่ขาดอยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยเปิดราคามาเกือบ1ช่วงตัวนะครับมาแน่ๆครับวันนี้ม่วงมหาการให้ต่อที่ฟิออเรนติน่าครับราคาครึ่งควบลูกครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับทีเด็ด VIP ของเราก็สามารถติดตามกันได้ครับใน LINE แอดนะครับ7คู่ค่ำคืนนี้พี่ๆเซียนๆท่านไหนคิดเห็นอย่างไรวันนี้จะหยิบยกคู่ไหนน่าจับตามองคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับใน YouTube ช่อง YouTube ของเรานะครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะครับแล้วก็มาทักทายกันได้ครับใน LINE แอดของเราหรือว่าจะมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับมีทั้งทรรศนะเพิ่มเติมนอกเหนือจาก7คู่ในช่องของเราแล้วนะครับในกลุ่มเนี่ยก็มีทั้งทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับจังหนับรับตังเข้ากันแบบเนื้อเน้นๆถอนตังกันแทบไม่หวาดไม่ไหวนะครับก็สามารถทักทายแอดไลน์กันมาได้ที่ LINE แอดนะครับ @ ครับ 100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับหน้าที่หาเงินเป็นหน้าที่ของเหลาร้อยหลาครับตามกันมาได้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ